หนึ่งสี่ห้าบ่เอาว่าสั้นว่าไปเอาหนึ่งสี่ตัวเดียวว่าสั้น สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามพ่อโง้น งวดที่ผ่านมา ของพ่อโง้นเพื่อนที่เขาโค้งสุดท้ายบอเพราะว่า เอ่อกระบอกหูจักคือกันเนาะครับเนาะทุกครั้งบางครั้งที่บ่ได้มาตามปุ๊บเพิ่นจะได้สองตัวสามตัวเลยครับ เอฟ ซี ผมบางที่สองตัวบนสองตัวล่างเป็นหยังวะติเพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ รหัสตามหาบ่เจอนะครับเนาะอ่าความหมายคือเฮาตามหาเพิ่นบ่เจอมาอยู่ครับพี่ที่ผมมาหาเพิ่นโค้งสุดท้ายอยู่ตามหาเพิ่นบ่เจอแต่ว่าเพิ่นให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดหันกะอ่าผิด แต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอืม อ่า แต่ว่างวดก่อนนี่เขาคนทั้งบนทั้งล่างอ่างวดที่ผ่านมานี่ คิดว่าคงเข้านะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเล่าเขียนอยู่เห็นเห็นเขียนอยู่อ่าสามเจ็ดนี่ อ่าสามเจ็ดสี่เจ็ดบอกนี่ยังไงนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าอันนี้เป็นของพ่อโง้นเลขผีบอกเลยครับผีหน้าอยู่ภูมิหน้าเพิ่นเนี่ยหลังบ้านเพิ่นนี่เพิ่นซี่ให้บอกดูผู้ใดเข้าไปในหันปุ๊บนี่อ่าเข้าไปบ่ดีปุ๊บจับบีบคอเลยว่าสันครับ เอฟ ซี ครับ มาบอกเพิ่นอยู่เป็นประจำเพิ่นได้อยู่นี่แหละครับงวดนั้นก็นับเงินเป๊ะๆได้เกือบแสนงวดนะครับเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างไอ้งวดที่เก้าเจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี ผม เจ็ดเก้าเก้าแปดเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้ฮอดสามตัวว่าสันงวดนั้นครับแปดเก้าแปดนะครับ เอฟ ซี ครับ มางวดนี้นะครับมาฟังเพิ่นสีเว้าเพิ่นสี แสดงท่าทางหรือว่าลีลาของเพิ่นให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ ขั้น ทีมงานของพอสวัยนี่ บอกแปลแน่แปลบ่ถือก็ขออภัยแปลช่วยกันเด้อครับเด้อ บางครั้งเฮากับแปลถือแน่บ่ถือแน่เนาะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับคุณน่ะเลี้ยงงัวอยู่พุ่นครับพี่ผม อยู่หลังบ้านนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่หลังบ้านเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผมกำลังจูงงัวอยู่เดี๋ยวถ่าเพิ่นจักหน่อยย่างขึ้นมาแล้วก็ ให้เพิ่น อ่าบอก อ่ามือใบมือนะครับเพื่อใส่มือใบใส่หยังนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะ ถ่าพ่อโง้นเพิ่นย่างขึ้นมาครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมนะ พ่อโง้น คนฝันแม่นเนาะครับเนาะ แตกคักแตกเนี่ยมาเบิ่งงวดที่แล้ว ว่าเพิ่นสิว่าจังไดครับ เอฟ ซี ครับผม ได้หลายปานใด นะครับเนาะ มาแล้วครับมาแล้วโอ้คนดังครับ เอฟ ซี ครับผมพ่อโง้น นะครับเนาะ โอ้โอ้ เออ เออ
เป็นไง
เอาอีกแล้ว สามเจ็ดเอาอีกแล้วโอ้ เออโอ้ โอ้ โอ้เป๊ะเป๊ะอีกแล้วครับอีที่ผมเออ เออ หนึ่งสี่นะครับว่าผิดพลาดหนึ่งสี่ว่าท่านบัดได้ได้สามเจ็ดว่าท่าน
โอ้
โอ้ อืมคน เออ เออ หนึ่งสี่ห้าบ่เอาว่าท่านว่าไปเอาหนึ่งสี่ตัวเดียวว่าท่าน
เอา
ว้าว
หนึ่งสี่ห้าบ่เอา
เออ โอ้ยว่าท่านว่าเออ บัดได้ใครอยู่ได้สามเจ็ดว่าท่านเอออืม
อ่าหนึ่งสี่ห้าว่าตีพอ
หนึ่งเออเออ เออ โอ้
หนึ่งสี่ห้าบ่เอา
เออหนึ่งสี่ห้าได้อยู่บ่เอาเอาแต่ว่ามันบ่งาม
เออ
เออเพิ่นเออเพิ่นไปเอาแต่หนึ่งสี่ตัวเดียว
แล้วก็
โอ้
สามเจ็ดก็ได้
สามเจ็ดได้แต่สามเจ็ด เออปาดปาดปาดเฮ้ โอ้ โอ้
โอ
เออ้ บอกถือเบิด
อ่า
แต่บ่ได้เงินว่าซั่น
อ่า ย้อนบ่ว่าบ่มักติ
เออ เออเฮ้ โอ้ โอ้ โอ้ฝันแม่นได้อยู่
นี่
เออ ฝันได้อยู่เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้ โอ้ เออ
ได้ทั้งหนึ่งสี่ห้า
ได้ถึงหนึ่งสี่หาตัดตัดหาออกเราไปซื้อหนึ่งสี่ตัวเดียว
โอ้
อืม
ย
บาดนี้
ตายแล้ว
สามเจ็ด
อ่ะ
ได้เต็มเต็ม
โอ
อ่ะ
้
อ่ะ เอา เอาครับเขียนแล้วครับสองตัวโอ้ เขียนแล้วเขียนแล้ว เออโอ้สองตัวเจ็ดเก้าครับ เอฟ ซี ครับ
อืมว่า
ให้สังเกตเบื้องช่องบน
เออ
โอ
อื้ ม
อืม
อืม
สองตัวให้มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ แปดเจ็ดเก้า
เอามาอีกบ่พ่อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สองหา หาสอง อืม เออเออ เออเออ
อืม
เก้าศูนย์สองห้า เออสี่ตัวพอแล้วว่าท่าน
อืม
แต่ว่าสามตัวคือแปดเจ็ดเก้า
อื
สองตัวเน้นเจ็ดเก้า
ม โอ้เหลือไว้บ้างเลย
โอ้ อืมอืม
ฮะ
โอ้เอาแค่นั้นว่าสันว่าเออโอเคอ่ะเอาสำมันก็ได้
อ่าอ่า
สำมันก็ได้
ตัววงกลมตัวไหน
อืม
วงกลมบ่
เอาวงกลมวงกลม วงกลมตัวไหน เออตัวนั่งนักโอ้สี่ใส่กับปั๊บเลยครับ
โอ้
เก็บเก่า
โอ้มันมาดูมาได้เหรอฮะ
โอ้ อืม
โอ้แปดเจ็ดเก้า
เออ
แล้วก็เจ็ดเก้าด้วย
เออ อืม เอาวงกลม วงกลมวงกลมอืมเอาคนที่วงกลมไปเลยเออ
อืม โอ้
อืม
โอ้ตัวเน้นตัวพุ่น
เออนนเน้นสองตัวคือเจ็ดเก้า
อ่า
ครับ
อืม
โอ้สามตัวเลยเออ้
โอ
อ่าเน้นสามตัวเลยอ่า
อ่า ตัดเอาความได้เพียงเด้อ
เออ
เจ็ดเก้าแปดเก้ามันตัดเอา
เออหกโอ้หก หกศูนย์เก้าศูนย์
โอ
อ่าเพิ่นเอาหัวขึ้นหัวลงให้
้ อ่า
เอาที่เก่งแล้วเลขบ่หลายเลขบ่หลาย เลขมีแค่สองหางคือเก้าศูนย์กับสองหา
อืม อืม
เน้นหาสอง กับเจ็ดเก้า อืม
อืม
กันไว้กันไว้
อืม
อ๋ออ๋อโอเค เออนี่มันเป็นตัวกลับมันได้ซื้อศูนย์หกหกศูนย์นี่
อ่า
อืม
ลง
เออ อืม เออ อืม อ๋อ อ่าอ่าสามตัว ล่างนี่เน้นสองตัวคือหาสองกับศูนย์หก
อืม
ศูนย์หกศูนย์เก้าโอ้นี่ตัวเน้นเอาหัวขึ้นหัวลงโอเคเออ
อื ม
เออเออ เออ อ่าบน บนนี่แปดเจ็ดเก้า
อืม
อ่ากับเจ็ดเก้า
อื
อ่าสองตัวสามตัวนี่แปดเจ็ดเก้าเลยเออ
ม อืม
เออ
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 เนี่ย
โอ้
เนี่ยล่ะ
ฮะยังวะ ว่าพันเดี๋ยวเบิ้ง <laughs> เอาอ่าตัวเน้นๆตัวนี้นะครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับผม แปด แปดเจ็ดเก้า
อ่ะ
เน้นสามตัวเลย แล้วก็สองตัวเน้น
อืม
อ่าเจ็ดเก้านะศูนย์เก้าศูนย์หกครับ เอฟ ซี ครับห้าสอง อ่าว่าเน้น เน้นมด อ่าวงกลมไว้เน้นมดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่าสุขๆขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม